รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองนะครับ ปี เก้าห้า หน้าย้อยนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกอย่างว่ากันตามสภาพ ทุกอย่างว่ากันตามอายุนะครับ รถมีแม็กไลเนอร์นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด ให้นะครับ พร้อมยางดีนะครับ รถทรงค่อนข้างสวยนะครับ รถเดิมไม่ได้โหลดนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็ดูง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เน้นย้ำนะครับ รถคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ คานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าค่อนข้างสวยเลยนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำนะครับ เม็ดอาร์คคมชัดนะครับ รถคันนี้นะครับ ซุ้มซ้ายซุ้มขวานี่ถือว่ามองง่าย รถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าดีไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ถือว่าน่าจับตานะ เอาไปใส่ power ผมว่าโอเคนะครับ เรือนมงเรือนไม้อุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับ แผงประตูนะครับค่อนข้างสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมไม่ยุบไม่ย่นนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อำเภอท่ามะกานะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า